สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะเซอร์เบียไปสุดมัน สามต่อสอง เซต เมื่อช่วงเย็นวานนี้ ซึ่งทางเพจวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ก็ได้โพสต์ผลการแข่งขันของสาวไทยไว้เช่นกันครับ โดยโพสต์ว่า ไทยเฉือนเบอร์ ห้า ของโลกอย่างเซอร์เบีย ห้า เซตสุดระทึก ท็อปสกอร์พิมพิชยา สามสิบสอง คะแนน ชัชชุอร ยี่สิบเจ็ด คะแนน อัจฉราพร สิบหก คะแนน ส่วนทางของเซอร์เบียแต้มสูงสุดของทีมคือ Zelenovic ยี่สิบเอ็ด คะแนน Aleksic สิบแปด คะแนน และ Lozo สิบสาม คะแนนครับ ซึ่งจากโพสต์นี้ก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้มากมายเลยครับ เราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์แรก ไทยจะเป็นมหาอำนาจแห่งโลกวอลเลย์บอลทีมต่อไป ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ว้าวไทยแลนด์ ขอแสดงความยินดีด้วย แฟนคลับจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า บางทีเกาหลีอาจจะแพ้ในการคัดเลือกโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ และจะถูกแทนที่ด้วยทีมไทยที่แข็งแกร่ง พร้อมกับจีนและญี่ปุ่น และจากคอมเมนต์นี้ครับ มีสองคอมเมนต์มาตอบกลับว่า คอมเมนต์ตอบกลับของคนแรกครับบอกว่า มันยังยืนยันอะไรไม่ได้หรอกนะ จนถึงตอนนั้น รอดูกันดีกว่า คอมเมนต์ตอบกลับของคนที่สองครับ ฉันก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แมตช์นี้ไทยเล่นดีมากๆ พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น เช่นเดียวกับญี่ปุ่นที่มีฟอร์มการเล่นที่ดี ขาดเพียงเกาหลีใต้เท่านั้นที่ไม่มีคิม ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ หวังว่าทีมไทยจะผ่านเข้ารอบในโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ แต่พวกเขาจำเป็นต้องชนะทีมมหาอำนาจของเอเชีย อย่างญี่ปุ่น จีน และเกาหลีใต้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า มันเป็นเกมคุณภาพของทั้งสองทีม ยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ในขณะเดียวกันฟิลิปปินส์ยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม ฮ่าฮ่า และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า พวกเขากำลังวุ่นวายกับการแข่ง ยู เอ เอ พี ต่อไป และอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับตอบกลับเอาไว้ว่า ฟิลิปปินส์ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ว่าทำไมอินโดนีเซียถึงดีกว่าฟิลิปปินส์ในซีเกมที่ผ่านมา ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ น่าอิจฉาประเทศไทยจริงๆ ที่มีผู้เล่นคุณภาพสูงเหล่านี้ และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เมื่อเทียบความสูงกับหลายๆทีม ไทยไม่ใช่ทีมที่สูงเลย แต่พวกเขามีความเร็ว มีเกมป้องกันที่ดี และมีระบบที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ มีบางคนบอกว่าไทยเก่งแค่ในซีเกมเท่านั้น ตอนนี้ฉันอยากจะเห็นใบหน้าของคุณจังเลย และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับไว้ว่า ฉันจะยอมรับไทยแข็งแกร่งจริงก็ต่อเมื่อเขาเอาชนะเซอร์เบียในชิงแชมป์โลกที่มีบอสโควิด มาจา โปโปวิชอยู่ที่นั่น ถ้าพวกเขาชนะเราก็สามารถพูดได้ว่าพวกเขาไม่ใช่เก่งแค่ในซีเกมเท่านั้น พวกเขาก็มีโอกาสที่ดีในโอลิมปิกปารีส และก็ได้มีสองคอมเมนต์ครับมาตอบกลับเอาไว้อีกว่า ทำไมคนถึงดูไม่มีความสุขกับผลการแข่งขันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า และอีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับครับ คอมเมนต์ว่า ชนะก็คือชนะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ เส้นทางสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เริ่มขึ้นแล้ว ทำได้ดีมากไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ น่าเสียดายในเซตที่สองนะ ไม่อย่างนั้นคงจะจบ สามศูนย์ แล้ว ไม่เป็นไรพวกเขาชนะแล้ว เซอร์เบียดูมั่นใจเกินไป ยินดีด้วยไทยแลนด์ และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับเอาไว้ว่า ฉันยังคงจำสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างแมตช์เซอร์เบียกับไทยใน VNL ครั้งที่แล้ว ของผู้เล่นเซอร์เบียคนหนึ่ง และความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่ามันเป็นเกมอะไรกันนี่ เมื่อครั้งที่แล้วไทยแลนด์ยังรั้งท้ายตารางอยู่เลยนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองสำหรับเจนใหม่ของไทย และพวกเขากำลังจะไปในจุดที่สูงกว่าเดิม เกมบุกเกมรับที่น่าทึ่ง ฉันเชียร์ทีมไทยมาโดยตลอด ทำได้ดีมาก เอาชนะทีมอันดับห้าของโลกได้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ฟิลิปปินส์อาจจะต้องการโค้ชจากประเทศไทยก็ได้นะ เพราะโค้ชที่ผ่านมานั้นระบบทีมอาจจะไม่ work อีกต่อไป ดูในซีเกมสิฟิลิปปินส์ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลย และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ฟิลิปปินส์จำเป็นต้องพักผ่อนตอนนี้ พวกเขาไม่มีอนาคตใน Volleyball และก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับตอบกลับว่า พูดตรงๆนะ มันจะดีกว่าถ้าฟิลิปปินส์จะใช้ระบบยุโรป เพราะเรายังมีผู้เล่นที่สูงเกิน หก ฟุต สิ่งที่ต้องปรับปรุงในระบบ Volleyball ของเราคือผู้นำ และความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่าทีมไทยจะเป็นทีมม้ามืดหรือเปล่านะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์สามารถเอาชนะไทยได้ในการเล่น TikTok และ blocking เท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ลุยเลยไทยแลนด์ พวกคุณยังมีกำลังใจจากฟิลิปปินส์ด้วยนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า มันน่าทึ่งมากที่ทัดดาวสามารถบล็อกมิไฮโลวิชได้ เก่งมากๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า พิมพิชยาคือ queen ในแมตช์นี้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเอาชนะพวกเขาในซีเกมไม่ได้ เพราะการเล่นของพวกเขาดีมากและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มันคงเส้นคงวาจริงๆ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า Thailand World Class ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่าเกมของมิไฮโลวิชและสเตวานโนวิชนั้นแย่มาก อย่างน้อยประเทศไทยก็จำลองสิ่งที่พวกเขาทำในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม เอฟ ไอ วี บี World Grand Prix เมื่อพวกเขาเอาชนะเซอร์เบีย ขอบคุณประเทศไทย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ มันเป็นเกมที่มันสุดขีด ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เจ ดีใจด้วยไทยแลนด์ ภูมิใจในตัวคุณมาก บีม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่า โอ้พระเจ้า พิมพิชยาทำไป สามสิบสอง คะแนน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ในขณะเดียวกันในฟิลิปปินส์เจ้าหน้าที่บางคนยังคงตำหนิกันไปมาอยู่เลย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ บอกว่าความสำเร็จที่น่าประทับใจมากเมื่อพิจารณาจากผู้เล่นวัยเก่าของเซอร์เบีย เมียโควิช สเตวานโนวิช และมิไฮโลวิช ร่วมเล่นอยู่ด้วย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ สมควรได้รับชัยชนะ พวกเขาต่อสู้เพื่อมันจริงๆ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งชาติของพวกเขาต้องดีใจและภูมิใจมากๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ระดับไทยไปไกลจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกทีมจริงๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขายังคงปกครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า ไม่แปลกใจสำหรับประเทศไทย แมตช์ที่ฉันชอบมากที่สุดคือตอนที่พวกเขาชนะบราซิลเมื่อไม่กี่ปีก่อน ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ พวกเขามีการบล็อกที่ยอดเยี่ยมมาก เก่งมากไทยแลนด์ และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยใช้สมองในการเล่นอย่างแท้จริง และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ